เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้นำด้านการเกษตรได้นำนวัตกรรมทางการเกษตร มาอาสาพัฒนาชุมชนและเกษตรกร สู่การเป็นอกม.ต้นแบบ อาสาสมัครเกษตรไทย ก้าวไกลนวัตกรรม ผู้นำการเกษตรยั่งยืน ดิฉันนางอัญชันสุขจันทร์ เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หมู่ที่ 1 บ้านจาน ตำบลบ้านจาน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ จุดเริ่มต้นเริ่มแรกก็คือพ่อแม่บรรพบุรุษเราทำนามาตั้งแต่สมัยแต่ก่อนแล้วเนาะพอมาถึงยุคเราปัญหาหนี้สินก็คือมีเยอะทำการเกษตรอย่างเดียวน่าจะไปไม่ได้ แล้วเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบใฝ่รู้ อย่างเช่น โครงการของในหลวงต่างๆ เกษตรทฤษฎีใหม่ การทำไร่นาสวนผสมต่างๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจากการที่เราได้ไปอบรมศึกษาดูงานจากที่ต่างๆทำให้เราเกิดแนวคิดว่าถ้าเรานำมาปรับใช้กับพื้นที่ของเราก็น่าจะเกิดผล ดีกว่าที่เป็นอยู่ทุกวัน พอเรามาทำก็ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น รายจ่ายลดลง ถึงจะมีเงินไม่เยอะ แต่ก็คือสามารถอยู่ได้ค่ะ จากแต่ก่อนหนี้สินหลายแสนอยู่ค่ะ แต่พอเราเริ่มมาทำตรงจุดนี้ เราก็สามารถปรับจนเป็นศูนย์ได้ค่ะ นวัตกรรมที่เรานำมาใช้อันแรกก็คือเครื่องหยอดเมล็ดข้าวค่ะ เอามาปรับใช้ทำให้เราสามารถลดอัตราการใช้เมล็ดพันธุ์ลงได้มากเลยค่ะ จาก 20-25 กิโลก็เหลือประมาณ 7 กิโลต่อไร่ค่ะ นวัตกรรมตัวต่อไปก็คือการนำท่อ PVC มาใช้เป็นสกีบก เป็นสกีที่ใช้แหวกข้าว คือเวลาเราเดินตัดพันปนสมัยเราทำนาหวานเนาะ ก็คือใช้สกีเนี่ยนำทางในการแหวกข้าวเพื่อไม่ให้เราเดินเหยียบต้นข้าวให้เสียหายค่ะ อีกนวัตกรรมหนึ่งของดิฉันก็คือการใช้เครื่องอัดฟาง ฟางเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยค่ะ เป็นอาหารปลาก็ได้ คลุมดินห่มดินก็ได้ ให้เป็นอาหารวัวควาย แล้วก็สามารถเพาะเห็ดฟางด้วยค่ะ และที่สำคัญคือสามารถลดแก๊สมีเทนได้ค่ะ ความรู้เหล่านี้ก็คือจากเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตร ในฐานะอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านก็คือเราจะมีการอบรมให้ความรู้ จากเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรตลอดค่ะทำให้เราสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยมาปรับใช้ในแปลงของเรา และก็สามารถเผยแพร่ให้กับแปลงข้างเคียงได้ด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นที่เข้ามาเป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านก็คือ หลังจากที่เราทำไร่นาสวนผสมจนเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เราก็อยากนำความรู้ที่เราได้ไปเผยแพร่ให้กับชุมชนได้รู้ในสิ่งที่เราทำแล้วก็เราเป็นวิทยากรเผยแพร่ความรู้ที่เรามีให้เขามาอบรม100 คนนี่มีคนไปทำตามเรา1 คน เราก็ถือว่าเราสำเร็จแล้ว
พอมีพี่อัญชันก็ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรมีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ
ให้ความรู้ทุกอย่างไม่ว่าจะเกี่ยวกับโคกหนองนาหรือปรับเปลี่ยนพื้นที่
การทำนาทำเกษตรอินทรีย์ มันทำให้คุณภาพชีวิตของชาวบ้านอย่างเราดีขึ้นค่ะ
ดิฉันภาคภูมิใจอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านทำให้คุณภาพชีวิตของตัวเองดีขึ้น แล้วก็ของพี่น้องในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเฮ้